ขึ้นมาแล้วทุกคนตรงนี้คือ MRT สถานี สนามไชนะครับผมขึ้นมาก็เหมือนรังสวรรค์เลยทุกคนนะสถานีรถไฟ ก็ สบายดีสวัสดีทุกคนเด้อมื้อนี้ก็อยู่ที่สนามไชเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องนะพาทุกคนมาเบิ่งนักท่องเที่ยวมาเบิ่ง ความสวยงามพี่น้องนะของ สถานีรถไฟ
Please notify any MRT staff immediately if you see
นี่เบิ่งแหน่พี่น้องนะความงดงามของสถานีรถไฟนะศูนย์นึกว่านี่อยู่ในวัดอยู่ในวังนะทุกคนนะ เหมือนแบบอยู่ในวังนะทุกคนนะ ความ งดงามนะความเป็นเอกลักษณ์เป็นศิลปะ ของวัฒนธรรมไทยนะเอามารวมไว้ตรงนี้นะทุกคนนะรวมไว้ที่สถานีสนามไชแห่งนี้นะ นี่สถานีนี้เขาก็ ทุ่มงบนะทุกคนนะเพื่อตกแต่งเฉยๆนะตกแต่งให้มันเหมือนแบบ ให้เหมือน เขาเรียกว่าท้องพระโรงไหมทุกคนนะแบบแต่งเหมือนในวังนะตรงนี้ลานข้างๆนี่ก็จะเป็น กำแพงวังนะทุกคนนะ10 ล้านบาทนะแค่ตกแต่งนะ แค่ตกแต่งเฉยๆนะ ความ งดงาม ออกแบบให้เป็นแบบ สถาปัตยกรรมแบบ ของไทย 100% เลยนะ งดงามแฮงพี่น้องนะ ต่างชาติมาเห็นก็ต้องได้ถ่ายรูปนะทุกคนนะต้องได้ถ่ายรูปเก็บไว้ความสวยงามความงดงามของสถานีรถไฟแห่งนี้ เพราะว่าเป็นหยังก็จะเฮ็ดแบบนี้ ศูนย์คิดว่าน่าจะ ใกล้หรือว่าติดกับสถานที่ท่องเที่ยว นะสำคัญเลยอย่าง พระบรมมหาราชวังนะแกรนด์พาเลท นะทุกคนนะแล้วก็วัดโพธิ์วัดอรุณใกล้ๆแถวนี้นะเพราะว่า เป็นย่านเมืองเก่าเขาก็ทำให้มันเป็นเหมือนแบบ ให้มันยังเก่าๆนะทุกคนนะ อันเก่าเนี่ยมันเป็นแบบรูปทรงเก่านะไม่ใช่แบบ แบบเนี้ยไม่ใช่แบบว่าข้างในมันเก่าไปอะไรนะเขาก็ปรับปรุงตลอดนะทุกคนนะเพราะว่าย่านนี้เป็นย่านที่แบบ เป็นการท่องเที่ยว หลักๆเลยของเมืองไทยก็ว่าได้นะ ต่างชาติมาก็ ไม่ ลืมที่จะถ่ายรูปเก็บไว้นะทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์นะครับผมที่ต้อง ลงมาจากข้างบนหรือว่า ใช่หรือเปล่าน่าจะ ลงมาจากข้างบน ความงดงามในศูนย์ ยกให้สถานีนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยทุกคนนะ ของสถานีรถไฟฟ้า ใต้ดินนะ ดูเสาเนี่ยก็ไม่เหมือนเสาของสถานีอื่นนะ จุดหลักๆเลยนะเป็นสถานี ที่เชื่อมต่อกับสถานที่ท่องเที่ยวจุดหลักๆถึงว่าจะเชื่อมต่อทางเรือเชื่อมต่อทางรถนั่นทุกคนนะ คือได้หมด นี่ก็จำลองมาจากสถานที่จริงนะย่อมาเล็กๆแบบนี้นะ ถ้าเราเดินผ่าน พระบรมมหาราชวังนะเราก็จะเห็น ประตูแบบนี้นะของจริง อยู่ข้างบนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเลื่อนไปดูตรงนู้นก่อน เดี๋ยวมาดูเส้นทางรถไฟฟ้าของกรุงเทพมหานคร เยอะมากทุกคนน่าจะเยอะไปไหน <laughs> เยอะจริงๆนะ เยอะสุดๆเลย นี่ เขาก็อาจจะมารวมหมดนะถ้าว่ามันเป็นแบบ รถไฟที่ ออกแบบ ไป อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ต่างจังหวัดที่มันติดกรุงเทพมหานครนะ เขาเรียกว่า เขตปริมณฑลนะอันนี้ก็ใช่ นะจากวงเวียนใหญ่ไป สมุทรสาครนี่อันนี้เป็นรถดีเซลนะทุกคนนะเป็นรถ น้ำมันรุ่นเก่านะ อันนี้เป็น ศาลายาตลิ่งชันอ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถรุ่นเก่าเหมือนกันนะรถ ดีเซลนะวิ่งไปนี่ นี่เป็นสายสีแดง แดงอ่อนแดงเข้มโอ้มีหมดไม่รู้จะเยอะไปไหน <laughs> เยอะจริงนะ แล้วก็ใช้งานได้แบบจริงเลยทุกคนนะใช้งานได้จริงคนใช้งาน ใช้งานได้ดีนะ เยอะมาก รถไฟฟ้าเมืองไทย นี่ก็จะบอกป้ายบอกเส้นทางที่จะไปนะ ออกประตูที่ 3 4 5 ไปท่าเรือราชินีปากคลองตลาดสถานี ตำรวจจราจร นครบาลพระราชวัง ประตู 1 ประตู 2มิวเซียมสยามนะครับผม มิวเซียมสยามโรงเรียน วัดอันนี้ศูนย์อ่านไม่ออก <laughs> โรงเรียน
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อการใช้บันไดเลื่อนอย่างปลอดภัย กรุณายืนจับราวบันได และมือลูกหลานของท่าน
อันนี้ศูนย์อ่านไม่ออกแต่ PFC อ่านออก
ขณะขึ้น
PFC อ่านออกอะไรแหละ บอกศูนย์เลยนะครับผม
และกรุณางดการนั่ง
<laughs> นะ
เดิน
ประตู 2นะ
ขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณครับ
ไปพระบรมราชวัง
Attention please.
ไปศาลหลักเมืองนะทุกคนกรุงเทพมหานครไปวัดโพ
And do not sit, walk, or run while using the escalator. Thank you.
ว้าว
乘客请注意，电梯运行中，请握紧扶手，看管好您的小孩，
นี่เห็นไหมทุกคนโคมไฟงดงามมากๆ
走动和奔跑。谢谢。
ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกแล้วก็จะเดินไปข้างนู้นมันสามารถเดินได้นะ สถานีนี้เป็นสถานีที่สามารถเดินเชื่อมต่อได้ ไม่ว่าเราจะออกประตู 1หรือออกผิดนะ เราสามารถเดินกลับมาทางนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องแตะ โดยที่ไม่ต้องซื้อบัตรใหม่
发现任何婴儿卡，请立即联系。
ทุกคนฝั่งนี้เป็นประตูที่ 3 ที่ 4 นะครับผมนะ ถ้าเราออกฝั่งนี้ ออกผิดนะ สมมติว่าเราอยากไปประตู 1 แต่ว่าเราออกฝั่งนี้เราก็สามารถนี่เดินเชื่อมไปได้ ซึ่งสถานีนี้สามารถเดินเชื่อมได้แบบนี้นะ บางสถานีเดินไม่ได้นะทุกคนนะ บางสถานีนี้ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดิน หาทางไปเองนะ ระดับพื้นดินนะ ต้องขึ้นระดับพื้นดินนะ ตรงนี้เดินได้เลยนะ ดูความสวยงามทุกคนนะ ขนาดนี่ ราวจับนี่ราวกั้นนี่ก็คือไปทำเป็นสแตนเลสแล้วก็นี่ที่เป็นเสาขึ้นมานะจะทำสวยนะ ทำสวยเลย ทำเป็นรูปทรงเหมือนที่อยู่ในวังนะทุกคนนะ สุดก็ไม่เคยเข้าไปหรอกแต่ว่ามันน่าจะแบบนี้อยู่ในวังนะคล้ายๆแบบนี้แหละ
Cooperation.
สวยงาม นะ ซึ่งสถานีรถไฟอยู่ประเทศไทยส่วนใหญ่นะเขาจะใช้วัสดุเป็น แบบทนนะทุกคนนะทนทานอย่างสแตนเลสเนี่ยมันก็ทนต่อสนิมนะทุกคนนะแข็งแรงทนต่อสนิม ก็โอเคนะเขาใช้วัสดุดีเพื่อ การใช้งาน แบบให้มันยาวนานที่สุดนะครับผม นี่ตอนนี้ศูนย์ก็ออกมาแล้วนะอยู่ข้างนอกนะนี่อยู่ข้างนอกไม่ใช่แบบทางลงไปยังศาลานะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็น ถังดับเพลิงต่างๆนะสายสีน้ำก็มี นี่ถ้าเรา ออกมาข้างนอกเราก็จะเห็นกำแพงเหมือนเดิมนะกำแพงจะมีสองฝั่งเลยนะ กำแพงบังเป็นแบบนี้ จำลองขึ้นมา ป้ายบอกทางนี่เต็มไปหมดนะทุกคนนะ ป้ายบอกทางเยอะมากนะไม่ต้องกลัวหลงถ้าเรา หยุดอ่านสักนิดสักหน่อยนี่ไม่ต้องกลัวหลงเลย แบบนี้ ถ้าไม่อ่านก็ได้นี่เดินไปถามเจ้าหน้าที่นะเขาบอกหมด เจ้าหน้าที่นะ สื่อสารกับเขาโอเคเขาแบบพูดจาดีนะครับผม ข้างบน เป็นแบบนี้ ก็จะมีซ่อง เป็นซ่องระบายอากาศ โอ้งดงามแห่งพี่น้องนะ เพื่อนพี่น้องเขาทำความสะอาดเรื่อยๆนะจนแบบ ฝุ่นนี่แทบสิบ่มีนะพี่น้องนะนี่จังซี่ ปกติมันสิมีฝุ่นหลายแม่นบ่นี่ บ่ค่อยมีฝุ่นเลย เพราะว่า มีเจ้าหน้าที่เขามาทำความสะอาดเรื่อยๆ ตรงนี้สวยมาก
各位乘客请
ตรงนี้เป็น
电
แก้วไหม
中请
สวยจริงๆเป็นแบบนี้นะ
扶手，看管好您和小孩，
งดงามมาก
不要在电梯内蹲坐、走动和奔跑。谢谢您的合作。
ทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูมิวเซียม นี่มันจะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ รู้ข้อมูล สถานีสนามไซนะทุกคนนะ สนามไซ station ก็จะมีภาษาไทยภาษาอังกฤษนะเขียนบอก ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะใต้ดินนะจุดที่รถมันวิ่งนะมันเป็นแบบนี้เลย ถ้าเขาเปิดไฟมันก็จะเป็นแบบนี้เลยสว่างสวยงามแบบนี้แล้วก็จะมีรางรถไฟ แล้วก็จากสถานี สนามไซข้ามมายังสถานีอิสรภาพนี่มันจะ ลอดใต้น้ำนะครับผมนี่มันจะวิ่งมาอย่างนี้ วิ่งลอดใต้น้ำประมาณ10 เมตรนะ อันนี้ใต้น้ำลึกลงมาอีกประมาณนี้เป็น10 เมตรนะ มันไม่ได้วิ่งทะลุน้ำนะทุกคนนะมันลอดใต้น้ำ นี่เขามีข้อมูลฝั่งนี้ก็มีข้อมูลนะเป็น สถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ภายในสถานี ก็สุดยอดนะสถาปัตยกรรมแบบไทยๆเลย นะยกเอาความเป็นไทยมาไว้ที่เดียว ไปเดี๋ยวเราก็แวะมาดูตรง มิวเซียมสยามข้างล่างนะครับผมอันนี้เรียกมิวเซียมสยามได้ไหมเนี่ย พิพิธภัณฑ์ เพราะว่าข้างบนจะเป็น ตึกมิวเซียมสยามนะครับผมข้างล่างก็จะเป็นเสาแบบนี้นะ ทำให้มันเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์เก็บของเก่า มีดินเผามีอะไรต่างๆมากมายมีกระดูกวัว มีถ้วยนะครับผมแบบนี้ แล้วก็จะมีหน้าจอมอนิเตอร์นะแต่ไม่สามารถ touch screen ได้เขาเอาไว้แสดงผลเฉยๆ ตรงนี้ก็น่ามาศึกษานะครับทุกคนนะมาศึกษาได้นะแบบนี้ นี่แต่ก่อนข้างบนจะเป็นแบบนี้นะจะมี อาคารแบบเนี้ยอยู่ข้างบนสมัยก่อนนะแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วทุกคนนะเข้าออกแล้ว เข้าออกแล้วก็ มาทำรถไฟนะอยู่ข้างล่างข้างบนก็เหลือแค่ มิวเซียมสยาม โอ้อันนี้อะไร ตรงนี้ก็จะเป็น กระจกนะเป็นสกายบล็อก ข้างล่างเขาปล่อยแบบนี้ทุกคนนะปล่อยแบบนี้ ให้เป็นแบบ สัญลักษณ์ว่าขุดลงมาเห็นอะไรบ้างอยู่ตรงนี้นะครับผม สวยงามแห้งพี่น้อง ตรงนั้นก็มีนะทุกคนนะมีกระดูกวัวมีหอยโบราณมีไหมีถ้วยแล้วเราไปดูกัน ตรงนี้เขาเขียนบอกว่ารับน้ำหนักสูงสุดได้20คนนะทุกคนนะ20คน20คน ตรงนี้ก็จะมีดินเผา ของ ท้องพระโรง โครงราก โครงลาก ไม่ใช่โครงคลองลาก ท้องพระโรง บางคำศูนย์ก็อ่านไม่ถูกนะครับผมขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหอย ตัวใหญ่มากนะ อันนี้เป็นของแท้หรือว่าของปลอมเนี่ยทุกคนช่วยมินบอกศูนย์หน่อยนะมันก็จะมีตรงนี้เนาะ ซากหอยมุก ซากหอยมุกน่าจะของแท้แหละ สีเหมือนแบบทาสีนะถ้าไปเป็นของจริงนี่โอ้มุก สีมุกหมดสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นซากหอยโบราณต่างๆเหมือนกันนะ อะไรทุกคนทำไมเขาเขียนแบบนี้ แพงหนัก ตัวนี้ก็ว่าเป็นกระดูกวัว กระดูกวัว อันนี้มีถ้วยมีไหต่างๆมีขวดน้ำสมัยก่อน ตรงที่ศูนย์เดินมานี่มันจะเชื่อมกับประตูที่ 1ที่2นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เที่ยวเมืองเก่าในเส้นทางใหม่นะครับผม คือเที่ยวเมืองเก่าด้วยรถไฟฟ้านะ นี่ปัจจุบันข้างบนนี้ข้างบนหัวของหมอศูนย์นี่ทุกคนนะข้างบนนู่น มันจะเป็นแบบนี้นะศูนย์ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย ศูนย์ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย นะครับผม ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นแบบนี้เป๊ะๆเลยมีลิฟต์มีบันไดเลื่อนทางขึ้นทางลงมีทางขึ้นทางลงแบบ ไรธรรมดาขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นมีเส้นสัญญาณแบบนี้นะครับผมนะ เขาจำลองมาอะไรเป๊ะมาก นี่แหละก็จะเป็นประมาณนี้รถไฟฟ้า สถานีมิชชั่นสยามโอ้ พอส่องมาข้างล่างก็เห็นแบบนี่มาเลื่อนบันไดเลื่อน2ตัวนี่คือบันไดเลื่อนตัวนี้นี่ ตัวนี้แหละตัวใหญ่นี่แหละ <laughs> นะตอนนี้เราอยู่สถานีนู้น มิชชั่นสยามมีสถานีสนามไชยสามยอด วัดมังกร หัวลำโพงนะ
กรุณายืนจับราวบันได
เป็นสถานีที่มีชื่อเสียงหมดแหละ
ขณะขึ้น ลง
อย่างสถานีสนามชัยเนี่ยทุกคนเขาก็ทำจำลองเป็นโมเดลว่าตรงนี้มันเป็น วัดโพนะทุกคนเนี่ยวัดโพวัดอรุณไม่ใช่ดิ วัดโพวัดพระแก้ว นะ นี่แบบนี้จำลองเป็นแบบ พระเจดีย์ก็ นี่ตรงนี้เป็นจำลองเป็น เป็นตึกอาคารบ้านช่องต่างๆนะตรงสถานีอิสรภาพ เพราะว่าจากสนามไชมาอิสรภาพนี่มันจะลอดใต้น้ำ ลอดใต้น้ำ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันทุกคนนะขึ้นประตูหนึ่ง นี่แหละมาไล่เลื่อนที่ส่องดูตรงสถานีตรงเป็นโมเดลอะทุกคน บันไดเลื่อน2ตัวนี่แหละ โอ้ขึ้นมา ข้างบนก็อีกโลกหนึ่งเลยทุกคนนะความร้อนนะความร้อนนี่บอกเลยว่าสุดยอดมาก ขึ้นมาแล้วมิวเซียมสยาม ข้างหลังก็จะเป็นมิวเซียมสยามนะครับผม นี่แบบนี้เลย ตรงที่เราดูตรงโมเดลนะมันจะมีลิฟต์ตรงนี้แล้วก็จะมีบันไดเลื่อนตรงนี้แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นทางลงตรงนี้นะบันไดธรรมดาแล้วก็จะมีมิวเซียมสยาม แบบนี้เลยทุกคน ก็เอาละทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ส่วนก็ได้พาทุกคนมาเดินเล่นนะทุกคนนะมาเที่ยวมาดู สถานีรถไฟนะ สนามไชยนะเป็นสถานีรถไฟที่ยกความเป็นไทยมาไว้ที่เดียว คือ ยกพระบรมมหาราชวังนะทุกคนนะไม่ใช่ยกมานะทุกคนนะเขาจำลองมาเป็นแบบกำแพงวังนะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวเนาะเขาก็ทำให้มันเป็นแบบสวยงามให้ดึงดูด นักท่องเที่ยวทั่วมุมโลกเลยมานะครับผม ก็เป็นว่าไว้เจอกันใหม่ที่หน้านะครับผมสำหรับที่นี้ก็สบายดีสวัสดีครับ